สวัสดีค่ะ โอเคนะ 10:16 เรื่องยามลืมหรือยัง โอเค อันนี้หมอหนึ่งเจ้าพิธีวันนี้นะคะ
ครับสวัสดีครับ
อันนี้อาจารย์กบค่ะ โอเค
ครับ
เดี๋ยวอธิษฐานนะ
ครับเดี๋ยว
อันนี้ของใครเตชิตเหรอ ไม่ใช่
อ่ะเตชิตมา จุดให้หน่อย เออ
ยิงหวัดดีอาจารย์กบ
สวัสดีครับ จุดแล้วเหรอครับ
ครับมาจุดเลย ฝั่งนี้ฝั่งนี้จากนี้จากนี้ไป
ใช่ใช่ใช่มีเมียเพิ่มอ๋อจำได้ใช่ไหมแต่ก่อนไม่มีใช่ไหม อันนี้หมอหนึ่งเขาซื้อของมาไหว้นะคะ
โอเค เอาปักที่กระถางธูป โอเค อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ พุทธบูชามหาเตชวันโต ธัมมบูชามหาปัญญวันโต สังฆบูชามหาโภคาวโหติโรกนาทังอรหังพุทโธ อิติปิโสภควานามามิหังพุทธังชีวิตังยาวนิพพานังสรณังคัจฉามิธัมมังชีวิตังยาวนิพพานังสรณังคัจฉา มิ สังฆังชีวิตังยาวนิพพานังสรณังคัจฉามิ นะโมตัสสะภะคะวะโตขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นอรหะโตซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลสสัมมาสัมพุทธัสสะตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองนะโมตัสสะภะคะวะโตขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นอรหะโตซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลสสัมมาสัมพุทธัสสะตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง นะโมตัสสะภะคะวะโต ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น อรหะโต ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส สัมมาสัมพุทธัสสะ ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง อิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจรณสัมปันโนสุขโตโรกวิทู อนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานัง พุทโธภควาติ สวากขาโตภควตาธัมโม สาวกสังโฆสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโก ปัจจตังเวทิตโพวิญญูหีติ สุปฏิปันโนภควโตสักสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยายะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะทิตังจัตตาริปุริสยุคานิ อัฏฐปุริสภครา เอสะภควโตสาวกสังโฆ อาหุเนโยปาหุเนโยทักขิเนโย อัญชรีกรณโยอนุตตรังปุญญเขตังโรกัสสาติ โยโทโสโมหะจิตเตนะ พุทธรัสมิง ปาปะกโต มยาคมะทะเม กตังโทสัง สัพพะปาปังวินัสสตุ โยโทโสโมหะจิตเตนะ ธัมมมัสสมิง ปาปะกโต มยาคมะทะเม กตังโทสัง สัพพะปาปังวินัสสตุ โยโทโสโมหะจิตเตนะ สังฆรัสมิง ปาปะกโต มยาคมะทะเม กตังโทสัง สัพพะปาปังวินัสสตุ โยโทโสโมหะจิตเตนะ บิดามารดา นรัสมิง ปาปะกโต มยาคมะทะเม กตังโทสัง สัพพะปาปังวินัสสตุ โยโทโส ครุอุปัชฌายะอาจาริยยัสสมิง ปาปะกโต มยาคมะทะเม กตังโทสัง สัพพะปาปังวินัสสตุ สวมชีพข้ายุคนบาท อภิวาทน้อมประนม สัมพุทธเทพยุดา ล่วงเทวาทั้งวงทรงแสดงความสวัสดี จำเริญศรีตามระบอบอหนึ่งข้าขอนอบนบพระธรรมสำหรับขจัดมืดมน สิ้นฉงนพ้นวิจิกิจฉานำมาซึ่งสิริสวัสดิ์แก่หมู่สัตว์ในไตรภพ อันหนึ่งข้าขอนอบนบพระสงฆ์ผู้ดำรงธรรมทายาทมุนีนาคจอมธรรมทำถึงทรัพย์สวัสดีมีความชอบในตนเดชะผลเหลือประมาณ พัสดุสามสิ่งเลิศเป็นที่เกิดสิริสวัสดิ์จงขจัดอันตรายความสุขกายพร้อมจิตเดชะไตรรัตน์ยอมน้อมอยู่เก้ากระมลกระเสมโสติเทิน ขอถวายการบูชาต่อพระพุทธเจ้า พระธรรมเจ้า พระสงฆ์เจ้า บูชาต่อคุณแห่งบิดามารดาครูบาอาจารย์ ผู้มีพระคุณ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย บรมครูในสายทักษายุคทุกพระองค์ มีพระอสุรินทราหูเป็นอาทิ ตลอดถึงครูบาอาจารย์ทั้งหลาย มีท่านอาจารย์สอสัจจญาณ ท่านอาจารย์สมศักดิ์พิมพ์สุรินทร์ตลอดถึงครูบาอาจารย์ทุกรูปทุกนามที่สถิตอยู่ณที่แห่งนี้อันเป็นครูบาอาจารย์ในสายทักษายุคขอท่านจงรับรู้รับทราบในผลบุญที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้อุทิศพรีเพื่อจะบูชาคุณแห่งครูบาอาจารย์ในสายทักษายุคทั้งหลายหากการสิ่งใดขาดตกบกพร่องไปปวงข้าพเจ้าทั้งหลายขอถือโอกาสนี้ขอสมาลาโทษต่อครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเทพเทวาทั้งหลายที่สถิตอยู่ณสถานที่แห่งนี้เจ้าวัดเจ้าวาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอจงโปรดได้ประสาทประสิทธิความเป็นมงคลให้แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายที่ตั้งจิตน้อมสักการะนี้เทินสาธุ เดี๋ยวครู ไหว้พระราหู ครูครับ เดี๋ยวครูไหว้พระราหู ต้องให้ครูบอกว่าต้องให้ครูไหว้ ไปพระคาถาพระราหู พี่ทวน
อันนี้ตรงนี้
ครับเดี๋ยวผมจุด
จุดธูป
ธูปให้ เดี๋ยวผมจุดธูปให้มา โทษครับ ผมจุดให้ ครูฮะครูต้องหันไปทางนู้น
<laughs> นี้นะ
ใช่
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ตัสสะอสุรินโท
ตัสสะอสุรินโท
โสโพธิสัตโต
โสโพธิสัตโต
สัมมาสัมพุทโธ
สัมมาสัมพุทโธ
อนาคเต
อนาคเต
นาตาภะอาสะ
นาถสัพพะ
ทุกะภะกรุ
ทุกะภะกรุ
อะระขุสะ
อาระขุสะ
ชนะใจมนุษย์
ชนะใจมนุษย์
ทั้งบุรุษสตรี
ทั้งบุรุษสตรี
สมณพราหมณ์ชี
สมณพราหมณ์ชี
มีเมตตากรุณัง
มีเมตตากรุณัง
สิทธิกิจจัง
สิทธิกิจจัง
สิทธิกัมมัง
สิทธิกัมมัง
สิทธิวาจัง
สิทธิวาจัง
สิทธิชัยยัง
สิทธิชัยยัง
สัพพะปาปัง
สัพพะปาปัง
สัพพะศัตรู
สัพพะศัตรู
วินาศสันติ
วินาศสันติ
สิทธิลาภัง
สิทธิราพัง
พระวันตุเม
พระวันตุเม
ขออำนาจองค์อสุรินทราหูหม่อมเจ้าพรหมาสพรหมเมธอาจารย์สอสัตยานอาจารย์แม่วิมลจันทร์อาจารย์แม่สมรัตน์อาจารย์บุญเกิดครูเทพครูผีครูคนโปรดปกป้องคุ้มครองคนในครอบครัวทักษายุคขอให้ทุกท่านที่เรียนวิชาทักษายุคเรียนรู้เข้าใจและนำวิชาไปใช้ให้เกิดประโยชน์แก่ตนเองและผู้อื่นเหนือสิ่งอื่นใดขอให้มีสุขภาพกายสุขภาพใจที่แข็งแรงใครที่มีปัญหาติดขัดอะไรขอให้คลี่คลายไปในทางที่ดีด้วยค่ะ วันนี้ก็เป็นตัวแทนของครูบาอาจารย์สายทักษะยุคแล้วก็เจ้าภาพคืออาจารย์โกเศรษฐนัทนะคะที่ภูเก็ตก็ขอให้ครูบาอาจารย์อำนวยพรทุกท่านนะคะให้ แคล้วคลาดปลอดภัยมีเมตตามหานิยมทำอะไรเจริญรุ่งเรืองทุกเรื่องทุกด้านนะคะ
สาธุครับ
ค่ะ
เรียบร้อยแล้วครับครู
เอื้อมไม่ถึง
ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมเอื้อมให้ ครู
อาจารย์สอนใช่ไหม
ใช่เดี๋ยวครูปักที่นี่ก็ได้ครับ ปักที่แก้วมังกร
อาจารย์สอสัตยานคะวันนี้ก็เป็นฤกษ์ดีนะคะขึ้นหนึ่งข้ามเดือน8นะคะก็ขอให้อาจารย์สอคุ้มครองลูกศิษย์ทุกท่านนะคะขอให้ดูดวงหูทิพย์ตาทิพย์ดูแม่นเหมือนกับ อะไรอะมีหูทิพย์ตาทิพย์กระซิบบอกขอให้ลูกศิษย์ทุกคนมีความสุขความเจริญในทุกๆด้านนะคะ
ครูปักที่แก้วมังกรเลยครับ
แก้วมังกร
ลูกเดียวเลยครับปักจุดเดียวเลยครับครู
อ๋อปักจุดเดียว
ใช่ครับ เดี๋ยวผมขออนุญาต ใช่เดี๋ยวจะเจอเสื้อ
ต้องขยับหน่อยไหม
ไม่ต้องครูอย่าขยับ
อ๋ออย่าขยับใช่ไหม
ผมต้องไปให้ได้ ครูโทษนะ ครูโทษนะ ผมดัน วางไม่เรียบร้อยเอง เรียบร้อยแล้วครับ นี่แหละสำเร็จ ครับเดี๋ยวขอเชิญทุกท่านจุดธูปได้เลยครับ ครูครับครูจุดบุหรี่เลยครับ ครูจุดบุหรี่แล้วครูก็นั่นด้วยครู
ของคุณโนครับ
เท
เดี๋ยวที่จุด
มาช่วยกันไปปักเลยลูกปักที่แตงโมก็ได้ปักที่อะไรก็ได้
ฝากด้วยฝาก งั้นเราแอปเปิลแล้วกันนะ
เอาเลย เดี๋ยวครูแทนอาจารย์เปิ้ลชื่ออาจารย์เปิ้ลใช่ไหม
อาจารย์โกอาจารย์โก
อาจารย์ นั่นแหละ <laughs> ผมไม่ขี้ลืมนี่ โทษนะครับ
จุดบุหรี่ให้อาจารย์สอ
มือสั่นเลย
<laughs> อันนี้พวงมาลัยอาจารย์โกให้อาจารย์สอนนะคะ
เดี๋ยวไม่ทราบ
นั่นน่ะสิ จะถึงไหมล่ะเนี่ยพี่อิงตัวเล็กๆถึงไหม
ไม่
เดี๋ยวฝากอาจารย์
ฮะ
เดี๋ยว ครูครับ
ขออนุญาต
ผมขออนุญาตนะครับ ไว้บนนี้เลยครับ
เราเอาการปักบุหรี่ไหมครับ
เสียบไม่ได้ละสิ
จะ ครับ จะปัก
ได้ เปิดไอ้นี่นะครับเปิดผลไม้เปิดขนม
อันนี้ให้ของอาจารย์โก
เปิดขนม อ๋ออาจารย์โกะเดี๋ยวนี้เดี๋ยวก็วางบนนี้แล้วกัน วางสบายมาเลย อ๋อจะเสียบไอ้บุหรี่อย่างนี้ใช่ไหม
เสียบุหรี่ตั้ง
อย่างนี้ใช่ไหม เดี๋ยวผมทำให้
นี่ค่ะ
พี่โยวางยังคะลูก
โอ้โทษนะครับ เอาแบบนี้เลยอันนี้ไอเดียเขา
ไอเดียหมอเตชิต
ปกติเขาทำอย่างนี้
อะไร
อยู่ไหมวะ ไม่อยู่หายไปเลย
ใช้การถูกก็ได้ครับยาว
เดี๋ยวมันนะ
การทูบ
ทูบ
มันกล้องถ่าย
เอาทูบเรา
อ๋อ
ตรงนี้อยู่
ทูบเราแข็งกว่า
แหมลองเทขนาดนี้เดี๋ยวไปตัดเอาก็ได้
อูดหักเวรเลย ครูจุดไหม ยาวไปหน่อย
เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวถ้าโหมดอีกบอกอาจารย์ลองพอดไหม
เออพอดลั่นขึ้นมานี่วิ่ง
บอกอาจารย์สอลองของใหม่มาเนี่ยโนรีทโมนอีกแล้ว
นะยาวไปหน่อย ประจับก็นั่นแหละ
แล้วทำไมไม่เสียบก่อนให้แม่จุดอ่ะลูก
เดี๋ยวไม่เข้าใจเหมือนกันคุณนรีรีบจุดทำไม
ไม่ให้จุดให้ทันเวลาไงครูโทษนะ เอาแบบนี้แหละ
อ่า
อ่ะจุดเลย
อ่ะ
อยู่ไหม
หลายมวนเลย
ไอ้อันนั้น
อาจารย์มาสอนหนูในฝันด้วยนะ <laughs> ลูกศิษย์คนไหนดูดวงอาจารย์ก็ไปช่วยยืนข้างๆลูกศิษย์ที่เขาใช้วิชาด้วยนะคะ
ครูโทษนะ อ่ะมาเปิด
พูดเองเออเองเลย
อ่ะมา ครูครับถวายให้นะ ทำให้เหมือนรับประทานอ่ะ เอาครูยังไม่ได้นั่นเลย
ฮะ
ยังไม่ได้เอาน้ำแข็งออกจาก กาแฟเลย
อ๋อ พี่โยงเทให้ครูหน่อย
ขออนุญาตนะครับทำเหมือน
ต้องผูกใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
เทน้ำเปล่า
เท
เป็นบนนี้จงสำเร็จ ต้องทำให้เรียบร้อย
ตอนที่ถามอาจารย์แม่กิ่งการนะคะแม่กิ่งการบอกว่าอาจารย์สอชอบกินกาแฟดำแล้วก็ผัดไทยแล้วก็ข้าวเหนียวมะม่วงนะคะอัฐิของอาจารย์สออยู่ที่วัดบุปผารามท่านใดกรุงเทพท่านใดอยู่ใกล้ๆละแวกนี้ก็มากราบไหว้ขอพรท่านนะคะอัฐิอยู่ตรงกำแพงข้างวัดในวัดเนี่ยค่ะ
ยินดีนะครับ ครูโทษนะครับขออนุญาตนะครับเปิดให้เลยนะครับ เรียบร้อย
เนาะ อันนี้ก็รอทูบดับ
ครับรอค่อนดอกครับไม่ต้องดับ
อาจารย์โกขอพรยังครับ โอเคงั้นเดี๋ยวครูรอทูบดับเนาะแล้วก็ ติดขัดวิชาตรงไหนมีอะไรก็มาคุยกันนะ <laughs> แล้วตอนนี้กระดุมพระ
พวงมาลัยได้ครบหมดแล้วใช่ไหม
มาอยู่ที่ภูมิพระอาทิตย์และมาทับวาสนาเพชฌฆาตของอาจารย์โกและก็ทำงานพิธีกรรมใดๆหรือฮวงจุ้ยใดๆก็ขอให้มี ความสำเร็จราบรื่นนะคะ เดือนนี้รับทรัพย์รับทรัพย์ใส่ชุดแดงๆเข้าไว้นะ ค่ะสวัสดีค่ะ เจ้าภาพใหญ่เจ้าภาพใหญ่
นะ เรียบร้อยสำเร็จ โอ้ยลุ้น
ไม่มีสัญญาณ GPS
ท่านใดไปเชียงใหม่นะคะ อัฐิของอาจารย์แม่วิมลจันทร์อยู่ที่บนพระธาตุดอยสุเทพขึ้นไปชั้นบนสุดนะคะ อยู่ใต้ช้างเอราวัณเลยนะคะ ก็จะเป็นอาจารย์หญิงอีกท่านหนึ่งที่สอนวิชาทักษายุคนะคะ ช่วยกันเผยแพร่วิชาทักษายุคเยอะๆ ใช้กันเยอะๆนะคะ ทายดวงได้ ปรับเสริมดวงได้ นำวิชามาใช้ให้เกิดประโยชน์กับตัวเราและผู้อื่นนะคะ ขอบคุณทุกท่านค่ะ เอาละ <laughs> เดี๋ยวมันจะยาวไปไหม พี่โยงนั่งก่อนดู
ครับ
เอาถอดแม่มา
อืมเป็นงั้นไง
ขอพรอะไรอาจารย์สอ ขอตังค์เหรอ พี่โยงเอารถอะไรมาลูก
มอเตอร์ไซค์ครับ
อ๋อมอไซค์ใช่ไหมแล้วแถวนี้มีอะไรกินอ่ะ พี่โยงพักอยู่แถวไหน
ผมอยู่ท่าข้ามพระรามสองครับ
โอ้ทางนู้นเลยอะจิ
ใช่ครับ
กี่ชั่วโมงเนี่ย
อ๋อ มอเตอร์ไซค์มาประมาณครึ่งชั่วโมงครับผม
ชื่อตำราทักษายุคศาสตร์ใครขอประกาศสงวนสิทธิสืบสานให้มันไม่คงยืนนกกาลนานประจักษ์หลักฐานผู้ละฟ้าดิน หากศิษย์ขาดครูความรู้ไม่แม่นเหมือนไม้ไร้แก่นหักดอกเพราะบางมีครูบูชินทุกทิศเปิดกว้างสิ่งใดขัดขวางทุกแง่แก้ไขให้เห็นแจ้งใจชาวไว้วิแพลง
ถ้าแถวนี้เหรอก็จะมีร้าน
อ่านออกลายแทนแคล้วคล่องว่องไว
ไม้แขวน
ไม่ขาดไม่เขินเพลิดเพลินในใจ
ผ่านไปทางสี่แยกบ้านแขกนะครับซอยวิภาวดีแล้วก็อยู่ซ้ายมือ
ความคิดแจ่มใสเป็นไทยแก่ตนและนา
ไม่มีแต่ว่าต้องจอดอยู่ใต้สะพาน
สอสัจจะอยากคิดค้นจนสำเร็จ
สี่
เหมือนดังเพชรทักษาข้ามหันชี้แนะเรื่อกับ
สามครับไม่ใช่สอง มีห้างเชื่อมต่อสยาม
บนดุลชุกัน
อ้าวลืม
ความคิดเล่งหันพันสู่ทองคำตนเองดาววาสนาวันกันจะนั่งขึ้น
เออลืมซื้อ
วันแก่คืนโครงสร้างแก่นอนเพลงแก้มุมตั้งมุมมืดมุมมอละเวง อย ได้เกรงเร่งศึกษาท่าทีดาว โอ้ ให้ชื่อตำราทักษายุคศาสตร์ใครขอประกาศสงวนสิทธิสืบสานให้มั่นให้คงยืนนงกาลนานประจักษ์หลักฐานคู่ละฟ้าดินหากสิทธิ์ขาดครูความรู้ไม่แม่นเหมือนไม้ไร้แก่นหักดอกปลาบางมีครูบูชินทุกทิศเปิดกว้างสิ่งใดขัดขวางทุกแง่แก้ไขให้เห็นแจ้งใจชาววัยริบแพลงอ่านออกลายแคลงแคล้วคล่องว่องไวไม่ขาดไม่เขินเพลิดเพลินในใจความคิดแจ่มใสเป็นไทยแก่ตนและนา สอสัจจญาณคิดค้นจนสำเร็จ เหมือนดังเพชรทักษาข้ามหันชี้แนะเรือกรรมบนนุนชุดกันความคิดเล่งหันพันสู่ทั้งคันตนเองดาววาสนามันยันจะตั้งขึ้นวันแก่พื้นของสร้างอย่างนอนเพลงแก่มุมตั้งมุมมืดมุมมองเราเองอย่าได้เกรงเร่งศึกษาท่าทีดาว โอ้ ทักษามหายุคสาบชี้ภูมิแผนล้วนแต่เนื้อทองแสนช่างได้อ่านดาวตะวันแดงเจนจบหน้าทองครูชูเขิดไว้ชอบฉันเราราจาสัจจญาณคิดค้นจนสำเร็จ เหมือนดังเพชรทักษาข้ามหันชี้แนะเรือกรรมบุญนุนชุดกันคนเร่งหันพันสู่ทำคำตนเองดาววาสนา
ฮัลโหล
ยังจะตั้งขึ้นวันแก่พื้นโครงสร้างอย่านอนเพลงแก้มุมตั้งมุมมืดมุมมองเราเอง
ไม่ไม่ถามคน โทรนี้ไม่ได้ เบอร์นี้ ไม่ได้โทรเบอร์นี้นะ
อย่าได้เกรงเร่งศึกษาท่าทีดาว
ฮัลโหล
โอ้
ของใครนะ
หากสิทธิ์ขาดครูความรู้ไม่แม่นเหมือนไม้ไร้แก่น
อ๋อ ทำไมเรียกของเขาอ่ะ
หักดอกเพราะบางมีครูบูชินทุกทิศเปิดกว้าง
ของใครเรื่องอะไร
สิ่งใดขัดขวางทุกแง่แก้ไข
อ๋อของเองตอนนั้นเขาซื้อให้เป็นของขวัญ ใช้เงินระเบิดเลยก็ถึงบอกเบอร์นี้เอาไว้แค่นั้นใช้สอนเฉยๆ โอ้เงินสะพัดเลยสะพัดไปไหนไม่รู้
ให้ชื่อตำราทักษายุคศาสตร์ใครขอประกาศสหวนเสร็จสืบสานให้มันให้คงยืนยงกาลนาน
ไม่เบอร์นี้ไม่ได้ใช้โทรหาใครเลยเอาไว้สอนเอาไว้ดูดวงเฉยๆไง
ประจักษ์หลักฐานคู่ล่าฟ้าดินหากศิษย์ขาดครูความรู้ไม่แม่นแม่นเหมือนไม้ไร้แก่นหักดอกเปราะบางมีครูบูชิด
อืมอืม จ้า เดินทางยังคะเนี่ย ยังก็เป็นคนที่พี่บอกติดธุระ
ทุกทิศเปิดกว้างสิ่งใดขัดขวางทุกแง่แก้ไขให้เห็นแจ้งใจชาวไกวพลิกแพลงอาจออกลายแทงแคล้วคล่องว่องไว
อืมอืม
ไม่ขัด
อืม
ไม่เขินเพลิดเพลินในใจ ความคิดแจ่มใสเป็นไทยแก่ตนและนาสอสัจจญาณคิดค้นจนสำเร็จเหมือนดังเพชรทักษาข้ามหันชี้แนะเรื่องกรรมปนหมุนชุดกันขวนแรงหันพันสู่ธรรมคำตนเองดาววาสนาบัญญัติจัดตั้งขึ้นไว้แก้พื้นโครงสร้างอย่านอนเคลงแก้มุมต่างมุมมืดมุมอน
อ๋อค่ะค่ะรอทูบกลับค่ะ อ๋อมีหมอหนึ่งมีลูกศิษย์อาจารย์โย่มีโย่งลูกศิษย์อาจารย์วิเชียรแล้วก็หมอเตชิแล้วก็คุณธนันห้าคนห้าคน ไปร้านเจอ บ้านแขกอะไรเจ้าโย่งเขาบอกมีอยู่ตรงนั้นอยู่ ค่ะค่ะ โย่งนี่เขามาจากพระรามสองเหมือนกัน
ละเวงอย่าได้เกรงเร่งศึกษาท่าทีดาว
จำไม่ได้
เดี๋ยวมีธุระต้องไปหายายต้อยเพราะว่ายายต้อยงอแงตอนเช้าแล้วถ้าเมื่อเช้าเจอเจอแม่ว่า
ทักษามหายุคศาสตร์ชี้ภูมิแผนล้วนแต่เนื้อทองแสนช่างได้อ่านดาวตะวันแดงเจนจบ
คราวหน้าคราวหน้า ค่ะค่ะ
หน้าพ่อคูหูชูเชิดไว้ชอบฉันโหราจารย์สอสัจจญาณคิดค้นจนสำเร็จเหมือนดังเพชรทักษาข้ามหันชี้แนะเรือกรรมปงบุญชุดกันขวนแรงหันพันสู่ธรรมคำตนเองดาววาสนาบัญญัติจัดตั้งขึ้นไว้แก้พื้นโครงสร้างอย่านอนเคลงแก้มุมต่างมุมมืดมุมอนละเวงอย่าได้
ค่ะ ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะ ค่ะ สวัสดี
ครูครับ
เกรงเร่งศึกษาท่าทีดาวทักษามหา
ยาง ใส่บาตรได้ยัง
ทูบยังไม่หมดเลยจะทำอะไร
ยุคศาสตร์ชี้ภูมิแผนล้วนแต่
ยางใส่บาตรได้ยัง
ไม่ก็มันยังอยู่ในมูลวิชาอยู่เลย
เนื้อทองแสนช่างได้อ่านดาวตะวันแดนเจนจบ
ยังอยู่ในมูลวิชาไอ้ดาวจันทร์พอดีแล้ววันนี้คุณตาด้วย
หน้าพ่อคูคู่ชู
แล้วก็ไอ้เจ้าโยงเขาบอกครูคะดาวจันทร์ไปติดขู่เราก็เลยบอกว่าแล้วขู่ไม่ใช่วัดเหรอ
เชิดไว้ชอบฉันโหราจารย์ สอสัจจญาณคิดค้นจนสำเร็จเหมือนดังเพชรทักษาข้ามหันชี้แนะเรือกรรมบุญหนุนชุดกันขวนแรงหันพันสู่ธรรมคำตนเองหากสิทธิ์ขาดครูความรู้ไม่แน่นแน่นเหมือนไม่ไรแก่นหักดอกเปราะบางมีครูปูชิด
ขู่ไม่ไปวัดเหรออ่านให้เขาดาวอาทิตย์เป็นสีสมบัติจะเป็นพระมาขอเงินอ่ะฉันมาขอตังค์ แล้วทีนี้ก็เลยสอนเขาว่าบอกว่า ถ้าได้ย้อนกลับไป มันเป็นบริวารสุดท้ายอาริ อาริโคอาริโคเป็นเรื่องของการขอครูก็เลยบอกว่ามานะก็มาขอสิว่าปัญหาอุปสรรคใดๆที่มันมีอ่ะขอให้มันคลี่คลายไปดาวพฤหัสเป็นครูบาอาจารย์ไหมล่ะ
ทุกทิศเปิดกว้างสิ่งใดขัดขวางทุกแง่แก้ไข
อันนี้เขาบอกอ่านอย่างนี้ได้ด้วยเหรอครูนี่ไงก็สอนอ่านอย่างนี้
ยัง
ไม่ใช่ว่าเห็นพระคาถาเสียเราก็ต้องแปลพระคาถาเสียให้มันสอดคล้องว่ามันมีเลิกด้วยพระคาถาแผนภูมิปีแปลงอันดับหนึ่งและตัดด้วยเลิกนี่คือคำสอนของอาจารย์ที่บันทึกไว้ใน
จ้ะ
บันทึกของอาจารย์ ลูกศิษย์อาจารย์สอนเลย
คูปีตัดเลิก
ด้วยเลิก
ด้วยเลิก
ครูก็เลยบอกไม่